กะทันจะภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหารติ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่นั้นเป็นอย่างไรเล่าอินดาภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้อารัญญคโตวา ไปแล้วสู่ป่าก็ตามรุกขมูรคโตวา หรือโคนไม้ก็ตามสุญญาคารคโตวา หรือเรือนว่างก็ตามนิสีตาติปัลลังกังอาภุชิตวา ยอมนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบอุชุงกายังปณิทายาตั้งกายตรงปาริมุขังสติงอุปาทเปตวา ดำรงสติเฉพาะหน้าโสสโตวะปัสสสติเธอเป็นผู้มีสตินั้นเที่ยวขณะหายใจออกสโตปัสสสติมีสติขณะหายใจเข้า ทีขังวาอาสสันโต เมื่อหายใจออกยาวทีขังอาสสามิติปชานาติก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกยาวทีขังวาปัสสสันโต เมื่อหายใจเข้ายาวทีขังปัสสสามิติ นาติ ก็รู้ชัดว่า เราหายใจเข้ายาวราสังวาอาสสันโต เมื่อหายใจออกสั้น ราสังอาสสามิติปชานาติ ชัดว่า เราหายใจออกสั้นราสังวาปัสสสันโต เมื่อหายใจเข้าสั้น ราสังปัสสสามิติปชานาติก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น สัพพกายาปฏิสังเวทีอาสสิสามิติสิกขาติ เธอย่อมศึกษาว่า เราจะเป็นผู้รู้พร้อม ซึ่งกายทั้งปวงขณะหายใจออกสัพพกายาปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราจะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ขณะหายใจเข้าปัสสัมปยังกายสังขารังอาสาสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเราทำกายสังขารให้สงบระงับอยู่ขณะหายใจออกปัสสัมปยังกายสังขารังปัสสสิสามิ ติเธอย่อมศึกษาว่าเราทำกายสังขารให้สงบระงับอยู่ขณะหายใจเข้าปีติปฏิสังเวทีอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติขณะหายใจออกปีติปฏิสังเวทีปัสสะ สามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า
เราเป็นผู้รู้
เฉพาะซึ่งปีติขณะหายใจเข้า สุขปฏิสังเวทีอาสสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขขณะหายใจออกสุขปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขขณะหายใจเข้าจิตตสังขาระปฏิสังเวทีอาสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้ เฉพาะซึ่งจิตปรุงแต่งขณะหายใจออกจิตตสังขาราปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราจะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตปรุงแต่ง ขณะหายใจเข้าปัสสัมภยังจิตตสังขารังปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า เราจะผู้รู้ แต่งให้สงบระงับอยู่ขณะหายใจออกปัสสัมภยังจิตตสังขารังปัสสสิสามิติสิกขติ
ย่อมศึก
ษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตปรุงแต่งให้สงบระงับอยู่ขณะหายใจเข้าจิตตปฏิสังเวทีอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตขณะหายใจออกจิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตขณะหายใจเข้า อาภิปโมจยังจิตังอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่ขณะหายใจออกอาภิปโมจยังจิตังปัสสสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่ขณะหายใจเข้าสมาทหังจิตังอาสาสิสามิติสิกขติ
เธอย่อมศึก
สาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ขณะหายใจออกสมาทหังจิตังอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ขณะหายใจเข้าวิโมจยังจิตังอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราจะผู้ทำจิตให้ปล่อยวางอยู่ขณะหายใจออกวิโมจยังจิตังปัสสสิสามิติสิกขติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยวางอยู่ขณะหายใจเข้าอานิจจานุปัสสีอาสาสิสามิติสิกขติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่ขณะหายใจออกอานิจจานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขติ
เธอย่อมศึก ษาว่าเรา
เป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่ขณะหายใจเข้าวิราคานุปัสสีอาสาสิสามิติสิกขาติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่ขณะหายใจออกวิราคานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขาติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่ขณะหายใจเข้านิโรธานุปัสสีอาสสิสามิติสิกขาติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่ขณะหายใจออกนิโรธานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขาติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่ขณะหายใจเข้าปาฏินิสักขานุปัสสีอาสสิสามิติสิกขาติ เธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่ขณะหายใจออกปาฏินิสักขานุปัสสีปัสสสิสามิติสิกขาติเธอย่อมศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่ขณะหายใจเข้าไสยาธาปิภิกขเวทะโคภมะ โรวาภมะการันเตสิ วา ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายช่างกลึงหรือลูกมือของช่างกลึงผู้ชำนาญทีคังวาอัญชันโตทีคังอัญชามิติปาชานาดี เมื่อชักเชือกกลึงยาวก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงยาวราสังวาอัญชันโตราสังอัญชามิติปาชานาดี เชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงสั้น เอวะเมวะโคภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นอิติอาจาตังวากายเยกายานุปัสสีวิรติ ด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอันเป็นภายในบ้างปะหิตาวากายเยกายานุปัสสีวิรติ ในกายอันเป็นภายนอกบ้าง อาจตาปะหิตาวากายเยกายานุปัสสีวิรติ ในกายทั้งอันเป็นภายในและภายนอกบ้างสมุทัยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิรติและเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นเหตุเกิดขึ้นในกายนี้บ้าง วายธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิรติเห็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมไปในกายนี้บ้างสมุทัยวายธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหารติเห็นธรรมทั้งอันเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายนี้บ้าง อาติกายโยติวาปนาสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติ
ก็แลสติ
ที่คือความระลึกว่ากายมีอยู่ดังนี้ของเธอนั้นเป็นสติที่เธอดำรงไว้ยาวะเทวะญาณมัตตายาเพียงเพื่อรู้ปฏิสติมาตายาเพียงเพื่อหาไสระลึกอานิสิโตจาวิหารติที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิใส่ไม่ได้ นาจะกินจิโลเกอุปาทิยาติเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้เอวัมปีภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิรติ ภิกษุทั้งหลาย นี้ก็ชื่อว่าภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณา กายในกายอยู่ หนังสือหน้าแปดสิบแปด ปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายอย่างอื่นยังมีอยู่อีกกาจันโตวากาจามิติปาชานันติ ภิกษุเมื่อเดินอยู่ย่อมรู้ชัดว่าเราเดินอยู่ โตมาหิติปาชานาติเมื่อยืนย่อมรู้ชัดว่า